สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะ กันในวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 เนาะ วันนี้เราก็มาอยู่กับการทายกันวันต่อวันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ เป็นวันสุดท้ายของเดือน แต่เป็นวันแรกของสัปดาห์กันเนาะ เราก็มาดูกันว่าวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างดีกว่า ช่วงนี้มีเราไปไหนกันมาตอนวันหยุดก็มาคอมเมนต์กันบอกกันไว้ได้ละกันนะครับผม มา ในเมื่อเราก็กลับมาเริ่มต้นทำงานใหม่มาแล้ว เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เราจะเจออะไรเนาะ โอเค เรามาเริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์กันก่อน คนที่เกิดวันอาทิตย์นั้น โอ้ เปิดไพ่มาก็เป็น ไพ่น่าตกใจ ทันทีเลยเนาะ ก็เรียกได้ว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์นั้นอาจจะมีการจบเรื่องราวอะไรบางอย่าง เพื่อไปเริ่มต้นใหม่กับอะไรบางอย่าง มีการ ออกจากละทิ้งจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราเคยเจอมาในช่วงที่ผ่านมานี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเจอเรื่องดีๆมาก็อาจจะเป็นเรื่องน่าเสียดายสักหน่อย แต่ถ้าใครเจอเรื่องแย่ๆมา ก็อาจจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีก็ได้ ที่เราจะต้องออกจากมันไปซะแล้ว แต่แน่นอนในความดีมีข้อเสียในข้อเสียมีข้อดี เราถ้าหากเป็นเรื่องแย่ๆที่เราคิดตอนนี้ เราอาจจะเสียดายมันภายหลังก็ได้ นั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดวันจันทร์กันดีกว่าเนาะ คนที่เกิดวันจันทร์นั้นเรียกได้ว่า มีความสมความมุ่งมา่ปรารถนาในสิ่งที่ตัวเองคาดหวัง แต่แน่นอนความสมความมุ่งมา่ปรารถนานั้น เป็นสิ่งที่พึ่งพาปัจจัยภายนอกมากเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นถ้าหากเราปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมภายนอก อะไรต่างๆได้ดีเนี่ย ก็จะทำให้เรานั้น สามารถเปิดรับความโชคดีนั้นได้อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นถ้าหากมีสถานการณ์อะไรที่มันเกินความคาดหมายสำหรับเราในวันนี้ พยายามปรับตัวเข้าหามันอย่างเต็มที่ แล้วทุกอย่างมันจะเป็นไปในแนวทางที่เราต้องการนั่นเองนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เนาะ ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดวันอังคารกันดีกว่า มีฝั่งที่โชคดีก็ต้องมีฝั่งที่โชคร้าย คนที่เกิดวันอังคารนั้นอาจจะโดนดุโดนว่า ในเรื่องที่ตัวเองทำ กันไปบ้างนั่นเอง แต่แน่นอน ในเรื่องที่เราทำบางสิ่งเราอาจจะพลาดไปและโดนว่าอันนั้นเราอาจจะพอจะทำใจได้ แต่ถ้าหากมันเป็นสิ่งที่เรามั่นใจแล้วเราโดนว่า อันนี้มันจะเป็นบททดสอบที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่สักหน่อยเนาะ เพราะฉะนั้นก็ ตั้งจิตใจให้นิ่งเข้าไว้และ ดูไปตามเรื่องตามราวว่าที่เขาว่าเรานั้นเป็นเพราะเราหรือเป็นเพราะเขาหรือเป็นเรื่องอะไรก็ตาม แน่นอนเรื่องบางเรื่องเนี่ยการโดนว่ามันอาจจะไม่มีเหตุผลถึงขนาดที่ว่าไอ้คนว่าเราเขาอารมณ์ไม่ดีมาจากเรื่องอื่นก็เป็นได้อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ จิตใจตัวเองสำคัญที่สุด ควบคุมมันให้ดีละกันเนาะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับ ต่อมาคนที่เกิดวันพุธ คนที่เกิดวันพุธนั้นเป็นเรื่องราวที่ มีเรื่องต้อง หนี สิ่งที่สำคัญ keyword ของไพ่ใบนี้คือการหลบหนี เพราะว่าหน้าที่ที่เราอยู่เดิมหรือในที่ที่เราจะไปเป็นปกตินั้น มันเป็นเหตุเพศภัยแก่เราในวันนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่อ้อมได้อะไรที่หลบได้ ไปทำอย่างอื่นได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุดนั่นเองนะครับ ไม่อย่างนั้นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก็อาจจะเป็นภัยต่อเราได้ ก็อันนี้มันคือมันเตือนล่วงหน้าแล้วว่ามันจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้น การที่เราจะตัดสินใจเข้าไปหาสิ่งนั้นก็แล้วแต่เราว่า คนที่เป็นบุคคลที่หนึ่งในณจุดๆนั้นจริงๆเนี่ยคนที่เกิดวันพุธเนี่ยเขาก็จะรู้ดีกว่า อาจารย์ที่กำลังเล่าอยู่ อาจารย์บอกได้แค่ว่าโอเคมันจะมีเหตุเพศภัยเกิดขึ้นนะ คุ้มที่จะเสี่ยงหรือเปล่าอยู่ที่เราพิจารณาเอาเอง เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเตือนแล้วแต่จริงๆแล้วเราตัดสินใจแบบไหนก็ได้นั่นเองนะครับ ต่อมา คนที่เกิดวันพฤหัส เลื่อนขึ้นไปหน่อย คนที่เกิดวันพฤหัสนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ การแบกรับอะไรไว้มาก แต่แน่นอนเราเคยคุยกันแล้วว่าคำว่ามากเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่มีคำว่าเกินไป หรือคำว่าเกินไปนั้นอยู่ที่ความสามารถของเราความคิดของเราณตอนนั้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าหากเราพิจารณาแล้วว่าเอ้ยมันมากเกินไปไม่คุ้ม ที่จะทำทุกอย่างมันพร้อมกันก็ ลดเหลือทีละอย่างสองอย่างแล้วเราก็ค่อยๆทำมันลงไปค่อยๆแบกมันไปอาจจะดีกว่านั่นเองนะครับ คือไพ่นี้มันก็เตือนเป็นสิ่งที่เตือนว่าเอ้ย เราทำอะไรมันมากเกินไปหรือเปล่า เป็นช่วงเวลาที่ให้เรานั้นฉุกคิดตัวเองนั่นเองนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสเนาะ ต่อมา เรามาดูคนที่เกิดวันศุกร์กันดีกว่าเนาะ คนที่เกิดวันศุกร์นั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ความโชคดี แต่ความโชคดีนั้นสิ่งไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ที่สำคัญที่สุดในความโชคดี นั่นคือ มันเป็นเรื่องราวที่สมบูรณ์ทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคต เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เนี่ยทำให้เราเข้าใจเรื่องราวในช่วงนี้มากเป็นพิเศษ นั่นแปลว่าเรารู้แล้วว่าอดีตนั้นมีผล อย่างไรกับเส้นทางการเดินทางของเราเมื่อเราเข้าใจมันได้นั่นคือ ความโชคดีขั้นสุดเพราะว่า หลายคนใช้ชีวิตกันวันต่อวันไปโดยที่ไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นหรือก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมกูต้องมาเจอเรื่องแบบนี้วะแต่ว่าวันนี้คนที่เกิดวันศุกร์จะมีความเข้าใจนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างเป็นเรื่องภายในสักหน่อยเนาะก็ ค่อยๆปรับตัว แล้วก็ทำความเข้าใจกับมันละกันนะครับ และสุดท้ายคนที่เกิดวันเสาร์นั้น คนที่เกิดวันเสาร์เป็นเรื่องราวแห่งการใช้ความสามารถอาจจะมีการต่อสู้อะไรสักหน่อยแต่แท้จริงแล้วไม่ได้แข่งขันกับใครเลยเป็นการทดสอบความสามารถของตัวเองล้วนๆเพราะฉะนั้น สถานการณ์อาจจะมาเพื่อให้เรามั่นใจในความสามารถของตัวเองเช่นเราทำได้เราเก่งมาบอกเราแบบนั้น หรือ ถ้าหากว่าเราคิดว่าสิ่งนั้นมันยากเกินไปหรือว่าสิ่งที่เราเจอนั้นมันยากเกินไปไพ่ใบนี้ก็มาเตือนว่าไม่หรอกมันไม่ได้ยากเกินไปแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือ เราต้องไปอย่างสุดตัว มันก็จะถามเราว่าเราไปสุดตัวแล้วหรือยังนั่นเองนะครับ ก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการทายกันวันต่อวันสำหรับคนที่เกิดในแต่ละวันวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนาะ ว่าในวันนี้วันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นั้นเราจะเจอกับเรื่องอะไรกันบ้าง ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอ หากให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างมีสติพร้อมทั้งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ตาลทวะพยากรณ์ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้มา รับคำทำนายกันในทุกๆวันอ้อแล้วก็เมื่อวานนี้ มีคลิปของ เรื่องโหราศาสตร์ว่าเดือนมิถุนายนนี้มีดาวอะไรยกย้ายบ้างก็ฝากไป รับชมรับดูด้วยนะครับเพราะว่า มันเป็นการพยากรณ์อีกขาหนึ่งว่าภาพรวมนั้นคืออะไรและคนแต่ละกลุ่มที่แบ่งตามราศีนั้นเจอเรื่องราวอะไรของตัวเองบ้างก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ละครับสำหรับวันนี้วันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ทีมงานตาลทวะก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ